ย้อนเวลากลับไปให้มันดีกว่านี้ให้ทุกนาทีมีความหมายจะได้ย้อนเวลากลับไปชีวิตต้องสดใส จะทุ่มหัวใจให้เธอหันมามองกัน แต่ให้ฉันต้องเจ็บเท่าไรบอกเลยนะฉันไม่เป็นอะไรแต่อย่างเดียวที่เธอไม่ยอมยอมให้เธอไม่ได้คือ รักเธอฉันต้องทำยังไงบอกสิฉันต้องทำเท่าไรแต่อย่างเดียวที่เธอไม่ทำทำให้เธอไม่ได้คือให้ฉันหยุดรักเธอ
ของตัวเอง เชื่อว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้แนะนำ character ในรูปแบบนี้ก็ได้เพราะนี่เป็น Final EP แล้ว
ครับผมและไม่ใช่เพียงแค่ครั้งสุดท้ายแต่เป็นครั้งที่กดดันที่สุดเพราะว่าผู้กำกับนั่งอยู่นู่น
นะฮะอยู่ไหนข้างบนอยู่ข้างบนอ๋อดูรอดูอยู่โอเคครับเชิญครับ
ครับผม แถวๆนี้แหละใช่ครับ อ่ะเป็น character นะไม่งั้นห้องมืดอยู่ข้างบนนะถูกเรียกเลยนะ
เชิญก่อนเลยครับ เชิญเข้าห้องมืดก่อน
สวัสดีทุกคนครับผมคริสพีรวัสนะครับ วันนี้ก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกคนนะครับ
แล้วผมเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นกวีครับ
อ่ะปรบมือ โอเค เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมฟุกกวินนะครับ รับบทเป็นปีแสงครับ
โอ้โห
เหมือนโทนสูงกับโทนต่ำมาเจอกันเนาะคนหนึงแบบว่าสวัสดีครับผมเจอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ คุณเทพไม่แบ่งปันใครนะ
ธรรมดา
ครับผมครับอ่ะรู้สึกไงบ้างวันนี้ได้มาเจอแฟนๆแล้วก็เดี๋ยวจะได้รับชมนะครับ Final EP ไปพร้อมๆกัน
ดีใจมากๆครับขอบคุณทุกๆคนที่มาในวันนี้จริงๆเลยผมเชื่อว่าทุกๆคนแบบ ไม่ใช่แค่แฟนคลับอย่างเดียวที่มาดูในวันนี้ทุกๆคนเป็นนักผจญภัยกันด้วยเพราะว่า
ครับ
เราค่อนข้างผจญภัยในซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างมากเลยมีการแบบเหมือนขึ้น roller coaster อยู่ตลอดเวลามีช่วงให้เสียวหัวใจมีช่วงให้ชุ่มฉ่ำหัวใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทุกๆคนก็ยังรักและชอบในซีรีส์เรื่องนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่วันนี้มาด้วยกันนะครับ
พี่ฟุ๊กครับ
ก็อยากจะขอบคุณเหมือนกันครับแบบ ผมชอบภาพนี้มากๆเลยแบบตอนแรกไม่คิดว่าเราจะโซเอากัน นะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่มากันวันนี้นะครับอาจจะมีแฟนๆจาก อินเตอร์ด้วยใช่ไหมครับไป Musicon เนี่ยบอกว่าจะตามมาดูงานนี้ด้วย มีใครไป anyone from Musicon from Japan
ว้าว
สวัสดีครับ
Hi Hi
こんにちは
こんにちは。
ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ